เฮ้ยเฮ้ยตามย้อนนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตามย้อนนะเฮ้ยเฮ้ยตามย้อนนะ นี่นะครับ เราจะมาเทส เหยื่อนะครับ kabuki นะครับ rachayo นะ จาก ค่าย KABTACKLE นะครับ kabuki rachayo นี่นะครับ โย kabuki rachayo ซีรีส์ มีขนาด 2.5 และ 2.2 นะตัว 2.2 เนี่ยจะ 7 กรัมนะครับ 2.5 จะ 10 กรัมนะครับ นี่ก็มาทิปรัน นะครับตะกั่ว5 กรัม 3 กรัมครับลมเบาๆประมาณนี้พอ ปล่อยถึงพื้นแล้วก็เจิกไปเรื่อย นี่จับซ้ำ นะครับราชโย แล้วน่าจะกระดองอีก ไม่นะฉันมาหาออเดอร์หมึกหอม
เรือหมุน
<laughs> ดึงเรือหมุนเลย เรามีสวิงนะอยู่ข้างใต้ เปิดฝาดูได้
อันนั้น
ใช่ใช่ เห็นไหม เอามันมีด้ามต่อ ด้ามสีขาวอะ <laughs> สวิงรันทด เห็นไหมมันมีด้ามสีขาว อันหนึ่งมั่งด้ามล่มอ่ะ ด้ามล่มสีขาวนั่นแหละอันนึงอ่ะเฮ้ยต่อได้ต่อได้
ต่อยังไง
เสียบเข้าไปเลยเปิดตรงนี้ก่อนเสียบเข้าไปแล้วก็ล็อก ปึ๊บนาน กระดองอย่างด้วย ตัวเบอเริ่ม ขอบคุณครับตัวนี้น่าถ่ายรูปเลย <laughs> ตัวกี้มันเล็กไป
ดียังตามมาจับ
ว่ามันจะจับซ้ำ ครับราชโยนี่สีนี้เลยนะครับ ชบาคมแข็ง นะรูปทรงสวยงาม นี่ สวยๆความแจ็คเก็ตสวยมาก ครับผม ใช้ตะกั่ว ตัวนี้5 กรัม นะ นี่ใหญ่นะเนี่ย ทำเล่น ชุดจับเองยังไงเฮ้ยเฮ้ยนึบๆเลยวะ นี่ นี่ไงถึงจุดจับเองบอกแล้วถึงจุดจับเอง กับบีคู่ก็ต้องมาแล้ว <laughs> บีคู่ก็ต้องมาแล้ว rachayo ครับผม นี่ ได้ป่ะได้ป่ะ เดี๋ยวไซส์อย่างนี้แหละ3 ตัวโล
อุ้ย
อุ้ยโอเค จะหลุมแล้วอ่ะ หาเองเลยไม่ต้องไปตามใคร <laughs> เจอเฉยแบบจอดมั่วๆเลยนะ ลองจอดทุ่นนี้ว่ะ โอ้โหไซส์เล็กกว่าเขาอีกวะ
เฮ้ยอย่านวดดิ ดึง
เอ้ยโอ้โหพ้นไปไหน โอ้โห
ขึ้นมา
อะไรวะ อ๋อคลื่นดึง นี่ไงถึงจุดจับเองใช่ด้วยเฮ้ย
บอกแล้วถึงจุดจับเอง
หลุมไหมล่ะ
เมื่อกี้มันตึงนะผมว่ากำสปูนแล้ววัดด้วยเมื่อกี้
เออ จับคู่ครับ
ก็ปกติวัดมันยังปีดใช่ไหมก็เมื่อกี้กำสปูนวัด
เอ อไม่ดัง
สาย มันไม่ยอมตึงสักที
rachayo ครับจับคู่เลยเป็นไง ก่อนถึงธง จับคู่เลย
ถึงจุดแล้วจับเอง
ขึ้นมาใช่ถึงจุดจับเอง จุดจับเอง กี่ไปเลย สายสวยด้วย อ่ะสีชมพูยังไม่เปลี่ยนนะครับ 2.5 ครับไป 2.5 ถึงจุดจับเองครับผม
โอ้ยหนวดใหญ่มาเลยอ่ะ
เฮ้ยตัวใหญ่ตัวสวยดิ อยู่ในสวิงก่อนสงบสติอารมณ์ก่อน ฮึบ โอ้โหดีมีสวิง นี่ครับสี อะไรนะสีปลากระบอกนะครับ rachayo นี่จำชื่อนี้ไว้ให้ขึ้นใจ rachayo kabuki
เอามาใหม่
rachayo ราชโยเปลี่ยนตะกั่ว
ใช่
นี่ครับ
ตัวเล็ก
ผลงาน rachayo 3 ตัวแล้ว4 ตัว จับดี จับดีเลยตัวนี้จับดีเลย
3-4 ไม้ติดเลยนะ
3-4 ไม้ติดละ ลืมกดถ่ายเฉยเมื่อกี้ เสียง ลูกปืนโรลเลอร์นี่น่าจะไป เสียงดังมากเลย เฮ้ยเฮ้ยตามย้อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตามย้อนเฮ้ยเฮ้ยตามย้อนย้อนย้อนตามโคตรใหญ่เลย โอ้ตัวยังไงอะตัวใหญ่เร็ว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 ลอยไว้อยู่ลอยไว้อยู่เร็ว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 โคตรใหญ่รู้อยู่นู่นยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ปล่อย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 ไปเลยไปนะอย่าตกตรงตัวมันนะไม่งั้นมันพ่นหนีเลยนะ
ผมไม่รู้ดิ ยังอยู่ไหมยังอยู่
และยังใหญ่ตัวนี้ใหญ่กว่าอีก จับพี่ฮึบ เฮ้ยแม่งหนีปะ มันยังไม่เห็นเหรอ ยังใหญ่อ่ะนี่เอามาหย่อนเอาหย่อนนี่ ลากไปลากไป ตีไปข้างหลังมันน่ะ โหยังใหญ่
ไปอะ
ยังปล่อยลงปล่อยลงปล่อยลงมันจะพุ่งใส่ปะ เฮ้ย พุ่งปะมันอยู่นี่วะ หรือพุ่งใส่ ไปไหนแล้ววะ โหตัวนี้ใหญ่อ่ะ นี่อยู่นี่อยู่นี่นี่นี่ มันไม่จับวะ มาใกล้ๆกูจะช้อน <laughs> ช้อนได้ปะวะ เห็นยังไงมันไม่เห็นนะมันไม่จับอ่ะ ตัวใหญ่มากตัวเนี้ย เนี่ยถ้าผมยกขึ้นนะมันหนีเลย ยังอยู่มันยังอยู่ ไม่ใส่ตะกั่วใช่ไหม ไปไหนแล้ววะยังอยู่นะ เฮ้ยทำไมมันไม่จับอ่ะ
มาดูเพื่อนมันเลย ยังไม่เห็นนั่นดิ
เนี่ยหัวมันอยู่นี่หัวมันอยู่นี่ตีท้ายเรือหัวอยู่นี่ จริงๆมันต้องคว้าแล้วนะมาคู่อะนะยังใหญ่อะตัวเนี้ย ยังอยู่วะ มองไม่เห็นละ ใหญ่กว่าตัวนี้อีกอะ ทำไมไม่จับอะ ไปไหนล่ะ โดน มา rachayo หอมหรือเปล่า น่าจะหอมเล็กนะ นะ <laughs> โอ้ยตัวเมื่อกี้ใหญ่กว่าอีก ตายแล้ว
ตัวนี้น่ารอดอยู่
ไอตัวนี้น่าจะรอดอยู่ คนไปเมาขี้ไป โอ้ เฮ้ยโดนแล้วครับ rachayo เป็นไงเป็นไง
เฮ้ย
กระน้อยเยอะ ตี5 กรัมใช่ไหมล่ะ <laughs> ชัวร์เลย5 กรัมถึงพื้น
อะไรครับเนี่ย
แต่จริงๆมันก็จับพื้นหมดนะ อะไรเนี่ย ใช่ป่ะสู้ป่ะ เฮ้ยอาจจะใหญ่นะ สู้ป่ะ
ไม่สู้อะ
<laughs> ว้า หมาครับ rachayo สีส้ม 2.2
อะไรอ่ะ
หอมไหม
ใช่ไหม
ใสๆกระดองเดี๋ยว
เฮ้ยควงมาขนาดนี้
<laughs> กระดองมาอีกแล้ว โอ้โหเรามาทิปกระดองเหรอครับหนีเหอะวะ
โหแล้ว
เจอแต่กระดองว่ะ <laughs> เออกระดองฝูงครับถล่มฝูงกระดอง
ไซส์ดิ เท่ากันหมดเลยอ่ะ ยัง
โอ้ยเว้ยเว้ยราชโย เฮ้ยตื้อมาอย่างเงี้ยเฮ้ยมีสู้หน่อยๆมีสู้หน่อยๆอาจจะเล็ก อาจจะเล็กอาจจะเล็ก ครับ rachayo สีชมพู ใช่ไหมเนี่ยใช่ นึกว่าไม่ใช่
เอ้า
เฮ้ยหมึกหลอด
รอด
เฮ้ยโอ้โห rachayo หมึกหลอด ได้รูปหมึกหลอดเฉย <laughs> นี่ครับผม rachayo นะ kabuki rachayo จากค่าย KABTACKLE หมึกหลอดก็จับนะจ๊ะ ใช่ป่ะ นะ
เหี้ย
<laughs> เฮ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา ใส่สวยอยู่ <laughs> เออ เออ ไอ้เหี้ยจะหลุดมือ โอ้โหเข้าปากแบบดำปีด้วย โอ้โหด้วย
ยันหู
มีกล้องนะถ่ายเลย โอ้โห
เดี๋ยวนะ
ครับ
เฮ้ยหมึกกระดองมั้งเนี่ย
ราชาโย ราชาโยสีส้มครับผมนี่ ราชาโย kabuki สวยงา
ยอดครับ
ม โอเคแต่แรงครับท่านผู้ชม เต็มเลนกล้องเลย โอ้โหโอ้โห